แค่ชุดแต่งก็ 300,000 กว่าบาทแล้วค่ะ BMW 330e M Sport คันนี้ถูกใจใช่เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ เดือนนี้พิเศษมาก ๆ พิเศษที่สุดเลยนะคะ เพราะว่า Europa Motor ของเรามาพร้อมกับแคมเปญ Europa e-DRIve MID YEAR SALE ค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถ BMW Plug-in Hybrid นะคะ ทาง Europa Motor มอบส่วนลดให้รถทุกรุ่นทุกคันเลยนะคะ ถึง 100,000 บาทค่ะ เรามีรถให้เลือกนะคะกว่า 20 คันเลยนะคะ ทุกรุ่นจริงๆนะ ทั้งซีรีส์ 3 ซีรีส์ 5 นะคะ ซีรีส์ 7 ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็น X3 X5 ก็มีค่ะ สนใจรุ่นไหนสอบถามกันมาได้เลยนะคะ แต่วันนี้อาอายขอนำรถมารีวิวให้ได้ชมกันซะหน่อยสำหรับคันนี้เพราะว่าหล่อมากๆเลยค่ะ นี่คือรถ BMW รุ่น 330e M Sport ค่ะโฉม Pre LCI นะคะ เป็นรถปี 2020 ค่ะ ทำไมต้องรีวิวคันนี้หรอ เพราะว่าคันนี้หล่อมากๆเลย ดูสิคะคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง M แท้นะคะ รอบคันเลยค่ะ เจ้าของเดิมอ่ะเขาจัดเต็มมาแล้วนะคะ ใครที่ชอบรถแบบแนวชุดแต่งหล่อๆอ่ะต้องจัดคันนี้เลยนะ เพราะชุดแต่งของเขาค่ะ มูลค่ากว่า 300,000 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะ แม็กเอยสปอยเลอร์ด้านหลังเอยโอ้โห จัดเต็มจริงๆค่ะ 300,000 บาทนะคะคันนี้คุ้มมากๆเลย ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถที่วิ่งมานะคะประมาณ 70,000 กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของ BSI และ Warranty ยังมีอยู่นะคะ BSI คันนี้เขาคุ้มครอง 6 ปี หรือที่ระยะทาง 120,000 กิโลเมตรเลยค่ะ Warranty ไม่จำกัดระยะทางค่ะ สิ้นสุดอีกทีนะคะ นู่นเลยปี 2026 ค่ะ สำหรับราคา 330e M Sport คันนี้นะคะ ราคาเพียง 2,150,000 บาทค่ะ และแน่นอนยูโรป้ามอบส่วนลดพิเศษให้เลยทันที 100,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 2,050,000 บาทเท่านั้นค่ะ คิดดูนะคะ ตัวรถจริงๆเนี่ยล้านกว่าบาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าชุดแต่งเนี่ยก็ 300,000 กว่าบาทเข้าไปแล้วนะคะ ใครที่ชอบรถแบบนี้อาอายบอกเลยต้องรีบนะคะ ช้าไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่า 330e M Sport คันนี้เขาพิเศษยังไงบ้างนะคะ ออปชั่นต่างๆ ครบครันขนาดไหนมารับชมรีวิวกันค่ะ BMW 330e M Sport คันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid นะคะ ที่มาพร้อมกับความแรงของเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะคะ นอกจากนี้ออปชันคันนี้ครบมากๆเลย และความพิเศษคือ ภายนอกหล่อมากๆค่ะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง M รอบคันเลยนะคะ และคันนี้นะคะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งคันนี้เป็นกระจังหน้าแบบ Active Air Stream นะคะ ไม่เพียงเท่านั้น เขามาพร้อมกับกล้อง Surround View 360 องศา มองภาพได้รอบคันเลย ในส่วนของไฟหน้าค่ะเป็นแบบ Adaptive LED ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอก LED มาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของช่วงล่างค่ะ คันนี้เป็นแบบ M Adaptive Suspension นะคะ กันชนหน้ากันชนหลังค่ะ เป็นแบบ M Aerodynamic ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็แต่งด้วยกันชนหน้าแบบคาร์บอน Kevlar นะคะ หล่อจริงๆค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ BMW 330e M Sport คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ Twin Power Turbo 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตรค่ะ และทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เมื่อทั้ง 2 ระบบทำงานร่วมกันสามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 252 แรงม้าเลยล่ะค่ะ และมาพร้อมกับฟังก์ชัน Extra Boost นะคะ ที่ทำให้พละกำลังเพิ่มเป็น 292 แรงม้าเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะคะ บริเวณด้านซ้ายของตัวรถจะมีช่องสำหรับชาร์จไฟมาให้นะคะ ซึ่งคันนี้หากขับในโหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 60 กิโลเมตรเลยค่ะ และสามารถทำความเร็วได้ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ และจุดเด่นของ BMW Series 3 คันนี้นะคะ โดดเด่นมาก ๆ ค่ะ คือล้อแม็กค่ะ คันนี้มาพร้อมกับแม็ก M ขนาด 20 นิ้วเลยนะคะ แม็กดีไซน์สปอร์ตเท่จริง ๆ ค่ะ และนอกจากนี้ก็มีคาลิเปอร์เบรก M สีแดงนะคะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดให้กับตัวรถอีกนะคะ ในส่วนของยางคันนี้ก็ได้เป็นยาง run flat ด้วยค่ะ โอ้โห จัดเต็มมาก ๆ เลยค่ะ มาดูด้านข้างกันต่อนะคะ บริเวณประตูคันนี้ค่ะ ขอบประตูขอบหน้าต่างนะคะ สีดำเงา High Gloss Black ตัดกับตัวรถเลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้ามีกล้องมาให้ซ้ายขวาเลยนะคะ ประตูรองรับระบบ Comfort Access ค่ะ และแน่นอนในส่วนของการตกแต่งบริเวณด้านข้างนะคะ ก็แต่งด้วยคาร์บอน Kevlar ด้วยค่ะ ส่วนท้ายของตัวรถดีไซน์สปอร์ตเลยค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับชุดแต่งคาร์บอน Kevlar นะคะ ไฟท้ายโดดเด่นมากเลยเป็นไฟท้าย LED ค่ะ คันนี้มีกล้องนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ และชุดแต่ง M ด้านล่างมาพร้อมกับท่อคู่นะคะซ้ายขวาค่ะ ระบบฝาท้ายค่ะ รองรับระบบ Contactless Tailgate นะคะ บริเวณห้องเก็บสัมภาระค่ะ ใส่ของได้นะคะ และเพิ่มขนาดได้ด้วยการพับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ภายในห้องโดยสารของซีรีส์ 3 แน่นอนค่ะ โดดเด่นด้วยการตกแต่งภายในที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะคะ คันนี้แผงคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำค่ะ ผ้าหลังคาสีดำ เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังแท้เวอร์เนสกานะคะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ ดีไซน์สปอร์ตนุ่มนะคะ นั่งสบายเลยค่ะ เบาะที่นั่งคู่หน้านะคะ ปรับระดับไฟฟ้าได้ฝั่งผู้ขับขี่นะคะ มาพร้อมกับ Memory 2 ตำแหน่งค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ M Sport 3 ก้านจับกระชับมือนะคะ คันนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control ค่ะ ฝั่งขวาระบบ Entertainment ค่ะ และบริเวณด้านหน้าของผู้ขับขี่นะคะ ก็มีจอแสดงผล Head Up Display มาให้ด้วยค่ะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลค่ะ เปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่นะคะ คันนี้มาพร้อมกับจอ iDrive ขนาดใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอ ID7 นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ สามารถดู Navigation ได้นะคะ แล้วก็สามารถฟังวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ และนอกจากนี้คันนี้ฟังเพลงเพราะด้วยนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ แผงคอนโซลด้านหน้าการตกแต่งเนี่ยจะมีไฟ Ambient Light นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้สร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร และก็มีการตกแต่งลวดลายอลูมิเนียมเททากอนค่ะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกค่ะ คันนี้มี Driving Assistant มาให้นะคะ มาพร้อมกับ ระบบการแจ้งเตือนนะคะทำให้ผู้ขับขี่ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นระบบการเตือนการชนด้านหน้านะคะ ระบบเตือนเมื่อรถออกจากเลน และระบบเตือนเมื่อรถเปลี่ยนเลนนะคะ ในส่วนของแอร์ค่ะ จะแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ปรับอุณหภูมิได้เลย ช่องใส่ของด้านหน้าค่ะ จะมีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้นะคะ 2 ช่อง มีช่องเสียบ USB นะคะ อีก 1 ช่อง และมีช่องสำหรับวางโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wireless Charge ด้วยค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ คันนี้เนี่ยมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายโหมดเลยนะคะ เพราะว่าขับได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าเลยค่ะ โหมดแรกนะคะ Adaptive ค่ะ Electric ค่ะ Hybrid ค่ะ และโหมดสปอร์ตค่ะ และแน่นอนโหมดสปอร์ตนี้นะคะ มาพร้อมกับ Extra Boost นะคะ ที่จะทำให้รถเนี่ยเพิ่มความแรง มีสมรรถนะการขับขี่ที่ถูกใจเร้าใจแน่นอนค่ะ และคันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Parking Assistant ด้วยนะคะ มีระบบช่วยขับถอยหลังนะคะ และมาพร้อมกับมุมกล้องรอบคันแบบ 3 มิติเลยค่ะ นะคันนี้นะคะมีเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีออโต้โฮมาให้นะคะ สามารถใช้งานได้เลยเวลารถติดค่ะ ด้านบนค่ะมองขึ้นมานะคะ จะมาพร้อมกับปุ่ม SOS นะคะ ปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของ BMW ได้เลยทันทีค่ะ และ ความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือหลังคากระจกซันรูฟนะคะ มีมาให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดรับลมด้านนอกชมวิวได้เลยค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังค่ะ นั่งสบายนะคะ มีแอร์มาให้ด้วย และสามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ ในส่วนของการตกแต่งก็มีไฟ Ambient Light แล้วก็รองรับชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ฟังเพลงเพราะได้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รับชมรีวิว 330e M Sport คันนี้กันไปแล้ว ถูกใจไหมคะ รถสวยปีใหม่นะคะ และมาพร้อมชุดแต่งหล่อๆ รอบคันแบบนี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ราคาดีราคาพิเศษด้วยนะคะ ที่ Europa Motor มอบส่วนลดให้เลย 100,000 บาทคันนี้นะคะ เหลือเพียง 2,50,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบรีบทักไลน์มาได้เลยนะคะ หรือแวะมาชมรถจริงกันได้ค่ะ ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ และฝากติดตามนะคะ ช่องทางต่างๆของ Europa Motor ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page YouTube นะคะ หรือ TikTok ค่ะ รับรองว่าอาอายจะเตรียมรถ BMW สวยๆนะคะ มาให้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ วันนี้อาอายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ